WallHung เครื่องกรองสระว่ายน้ำระบบไร้ท่อ WallHung ฟิลเตอร์คือเครื่องกรองแบบแขวนไม่ต้องเดินท่อ ทำให้สะดวกในการติดตั้งที่ง่าย มาพร้อมกับระบบกรองที่ดูแลบำรุงรักษาง่ายกว่าปกติ ประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆ อาทิเช่น ท่อในการเดินจากเครื่องมาถึงสระ ไม่ต้องมีห้องเครื่อง ทำให้ประหยัดเรื่องค่าใช้จ่ายและเวลา ในขณะเดียวกัน WallHung มาพร้อมกับตัวเครื่อง บอดี้ภายนอกมีพุกสี่ตัวไว้ยึดเครื่องตามพื้นที่ ภายในเครื่องมีปั๊มหนึ่งตัว เครื่องเกลือ ถังกรอง และถุงกรองผ้า พร้อมตะกร้ากรองสิ่งสกปรกอีกชั้น ฝาปิดถังกรองที่มีช่องไว้ต่อสายดูดตะกอนเพื่อทำความสะอาดสระ ภายนอกมีหัวจ่ายสปาและไฟ แอล อี ดี ที่มาพร้อมกับตัวเครื่องไม่ต้องติดตั้งเพิ่ม ทำให้เครื่อง WallHung ครบจบภายในเครื่องเดียว WallHung มากับระบบกรองผ้าที่มีความละเอียดสูงถึง ห้า ไมครอน และมีความสะดวกในการถอดออกมาชำระสิ่งสกปรกได้ง่าย สำหรับเพื่อนๆที่ยังสงสัยว่า WallHung ดีจริงหรือไม่ บอกได้เลยค่ะว่าตอบโจทย์เพื่อนๆที่สนใจระบบกรอง ไม่ต้องเสียเวลาเดินท่อราคาหลักหมื่น ติดตั้งง่ายไม่ต้องขุด WallHung ลดปัญหาท่อแตกในกรณีที่สระยุบหรือทรุดตัว ช่วยลดปัญหาเรื่องท่อแตก ทำให้เป็นอีกทางเลือกสำหรับผู้รับเหมาก่อสร้างสระว่ายน้ำค่ะ ด้วยระยะเวลาในการติดตั้ง ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินท่อ ทำให้งานจบไว WallHung ถือว่าคุ้มค่าในการลงทุน ส่วนการใช้เครื่องกรองระบบไร้ท่อที่มาพร้อมกับฟังก์ชันที่เกินราคาแบบนี้ คุ้มค่ามากๆค่ะ